ครับท่านมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านได้นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย
จีนบุรีที่เคารพครับ แม่นะครับเครือข่ายกองทุนแม่อำเภอศรีมหา
ร่วมขบวนทั้งสิ้นนะคะร้อยกว่าคนนะคะ
ในนามของเครือข่ายกองทุนแม่หมู่หกบ้านวังกระพงกบสมบูรณ์กำนันโชคชัยนะครับดีนะครับตำบลดงทงยางผู้ถือป้ายได้รับเกียรติจากคุณนุกูล วงระยานะครับตำบลหัดยางได้รับเกียรติจากคุณสังเวียนคงกระพันธ์นะครับแล้วก็ตำบลสัมพันธ์นั้นได้รับเกียรติจากคุณกันนิกาสามสิบสาม
กองทุนค่ะ
เครือข่ายกองทุนแล้วก็หนึ่งกองทุนต้นกล้าด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับโคกหนองนาอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับมีทั้งหมด
โคกหนองนาอำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะมีทั้งหมดสี่สิบห้าครัวเรือน
คณะสงฆ์อำเภอศรีมหาโพธิ์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี เทศบาลตำบลศรีมหาโพธิ์ กรรมด้านการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ในมิติทางวัฒนธรรมประเพ
ธรรมท่าน หัวหน้าส่วนราชการทั้งในระดับระดับจังหวัดและก็ระดับอำเภอท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านสมาชิกท่านกำนันเราทุกคนนะครับชาวศรีมหาโพธิ์ชาวจังหวัดปราจีนบุรีที่ มารวมตัวกันเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าพระบาทสมเด็จ
ดงกระทงยาวครับรับป้ายรับธงด้วยครับ